สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่สามพฤษภาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือหกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด จับคู่ก็หกเก้า เก้าหก เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า หกเก้าสาม เจ็ดศูนย์สี่ หกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะ เจ็ดเก้าหก สี่หกเก้า เจ็ดสี่หก แล้วก็หกเก้าสาม จับคู่ลุ้นเอานะคะ สองแนวทางนี้มันมาเหมือนกันเด้อนี่ ต่างกันสี่กับศูนย์เนาะ ต่อไปปกติ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าแปดสอง หกเก้าสาม หกเก้าแปด ห้าหกแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี สามกับหก แปดกับหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดสาม หนึ่งหนึ่ง สามหก สามหกแปด แล้วก็หนึ่งแปดหก จับคู่ก็สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกแปดแปดหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ วันนี้เราเน้นหกให้นะคะ หกเก้าแปด เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ